มาอีกแล้วครับ ตอกเซียงดู๋อีสานพาเลาะ หมาเห่าครับ มันอยู่ไกลบ้าน นี่ครับผลงาน ตัวงามอยู่ครับ กำลังเป็นบ่าวพอดีเลย อยู่ไกลบ้านครับ หมาเห่า ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ ว่าสิมีผลงานอีกบ่ นี่นะครับ ตอกเซียงดู๋อีสานพาเลาะครับ เก็บก่อนนะครับเด้อ หมากะเห่าขนาดนี้เด้อ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ ตอกเซียงดู๋อีสานพาเลาะครับ ตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วครับ งามอยู่ครับตัวนี้ จั่งถ้าติดตามเบิ่งผลงานต่อไปครับ เป็นป่าหญ้าคาครับ ป่าหญ้าคาแน่ แล้วก็มีป่าหญ้าพันธุ์นำครับ เมื่อกี้เข้ามาสองตัวครับ แต่ว่าตัวนั้นใส่ลูกบ่ทันครับ ใส่ลูกใหม่เข้าไปใส่บ่ทัน มันก็เลยถอยออกไปครับ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ว่าสิมีผลงานอีกบ่ครับ